ยินดีต้อนรับผู้มาร่วมงานเกษียณอายุราชการสถานีตำรวจภูธรบางม่วง ในวันศุกร์ที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2567 เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจักปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ ประวัติโดยย่อ ร้อยตำรวจเอกเติมศักดิ์ ศรชัย ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางม่วง เกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2507 จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนวัดพระหลวง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ในปี พ.ศ. 2519 จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสูงเม่นชุนูปถัมภ์ อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ในปี พ.ศ. 2522 ปี พ.ศ. 2533 สมรสกับนางสาวจินดาทองพาณิชย์ มีบุตรด้วยกัน2คน บุตรคนที่ 1 นางสาวจิรัชยาสอนชัย ปัจจุบันอายุ 33 ปี บุตรคนที่ 2 นายจิตรภานุสอนชัย ปัจจุบันอายุ 31 ปี มีบุตรนอกสมรสกับนางสาวเพลินพิศเงินบำรุงจำนวน1คน นายพีรศักดิ์สอนชัย ปัจจุบันอายุ 33 ปี ในปี พ.ศ. 2549 สมรสกับนางสุภาพรพลตะวัน ไม่มีบุตร อาศัยอยู่ด้วยกันจนถึงปัจจุบัน ประวัติการทำงานเริ่มรับราชการนักเรียนพลตำรวจโรงเรียนตำรวจภูธรภาค 5 รุ่นที่ 34 ต่อมาได้บรรจุที่สถานีตำรวจภูธรปากน้ำโพ เมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2524 มาจนถึงปัจจุบันโดยไม่เคยย้ายไปที่อื่น มีอายุราชการรวม 43 ปี
ที่แข็งแกร่ง กำลังใจจากคนที่รัก ชุนช่วยในวันอ่อนแรง ให้ยังอยู่ ให้เขารู้ เราก็คือหนึ่ง จากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ60 ปีผ่านไปบันทึกไว้ไม่สูญเปล่า รับใช้ชาติมาทั้งชีวิตวันนี้ได้สิทธิ์พักยาว ด้วยภูมิใจ ด้วยศักดิ์ศรี ที่ทำมา รับใช้ชาติมาทั้งชีวิตวันนี้ได้สิทธิ์พักยาว ด้วยภูมิใจ ด้วยศักดิ์ศรี ตำรวจไทย จากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ60 ปีผ่านไปบันทึกไว้ไม่สูญเปล่า ด้วยภูมิใจ ด้วยศักดิ์ศรี ที่ทำมา
เกษียณอายุบรรลุภารกิจใหญ่ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวี
รับใช้ชาติมาทั้งชีวิต วันนี้
เราจะรักกันตลอดกาล จากใจ พันตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์ ศรีนารอด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางม่วง และข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางม่วง